สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะมาแนะนำวิธีการตรวจสอบยอดขายแบ่งตามบัญชีธนาคารบนระบบ Gosell กันนะคะ ซึ่งรายงานจะแสดงบัญชีธนาคารของร้านค้า ที่เพิ่มมาไว้สำหรับการบันทึกข้อมูลคำสั่งซื้อรูปแบบการโอนเงิน เพื่อให้ทราบว่าแต่ละบัญชีมียอดขายเท่าไหร่ โดยเข้าไปที่เมนูรายงาน หัวข้อคำสั่งซื้อ เลือกรายงานยอดขายแบ่งตามบัญชีธนาคาร ร้านค้าสามารถกรองตามระยะเวลาของข้อมูล เลือกกรองจากวันที่สร้างการชำระเงิน คือวันที่กดเพิ่มการชำระเงิน หรือวันที่สร้างหมายเลขการชำระเงินนั่นเอง กรองจากวันที่ชำระเงิน คือวันที่ตรงกับวันที่ตามหลักฐานการชำระเงินค่ะ และปุ่มเพิ่มตัวกรองจะสามารถกรองสถานะการชำระเงินได้ ตัวอย่างเช่น ต้องการตรวจสอบยอดที่ถูกยืนยันแล้ว โดยอิงจากวันที่ชำระเงินในปีนี้ ระบบจะแสดงข้อมูลขึ้นมาให้ในลักษณะนี้เลยค่ะ โดยระบุยอดขายรวม คือยอดขายของคำสั่งซื้อที่ได้รับการยืนยันแล้วว่า ถูกโอนเข้าบัญชีธนาคารของร้านค้าภายในปีนี้ทั้งหมด พร้อมกราฟแท่ง โดยแบ่งตามบัญชีธนาคารนะคะ เมื่อนำเมาส์ไปชี้บริเวณกราฟ จะแสดงยอดขายรวมให้อีกด้วยค่ะ ถัดมาด้านล่างจะแสดงคอลัมน์ ธนาคาร เลขบัญชีธนาคาร ชื่อบัญชี และยอดขายรวมขึ้นมาให้ค่ะ ร้านค้าสามารถดูข้อมูลในส่วนของยอดขายรวมแต่ละธนาคารไปกระทบกับยอด statement ของธนาคารได้นะคะ หมายเหตุจะแสดงผลของคำสั่งซื้อทุกสถานะรวมกันทั้งหมด ยกเว้นสถานะยกเลิกนะคะ และนี่ก็เป็นรายงานยอดขายแบ่งตามบัญชีธนาคารบนระบบ Gosell นะคะ หากไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ